เย
เย้มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะ
้ มาเป็นใบพัด วันนี้จะเป็นแบบว่าอะไรอ่ะ
ใช่ เป็นน้องใบพัดไม่ใช่เป็นน้อง
เป็น
COPTER
ไม่แฟนชื่อด้อมเขาชื่อใบพัด
ก็ชื่อด้อมไงแต่ว่าใน
ในชื่อด้อมในหนังอ่ะแต่ว่าศิลปินชื่อ COPTER
เออ ดูจากรูปนี่ก็คือแบบ
เพลงช้า
อาใช่ว่าใช่
อาจจะเศร้า แค่รูปเปิดก็ดูแล้วอาจจะเศร้า
อืม เป็น
ไปไหม
เป็นแบบ เป็นเพลงใน
เป็น ในหนังใช่ดีว่าลาวี
หนังใช่ไหมเออหนังเออดีว่าลาวี
<coughs> มาวันที่
10
10 ธันวา
โอเค
อีก2 เดือนอีก2
นานอยู่นะ
เดือน
<laughs> มันก็นานอยู่นะเพลงมาแล้ว
เออ ถ่ายเสร็จแล้ว
ซ้อมไว้ก่อนซ้อมร้องไว้ก่อนโอเคไปดูกันเลย
โอเค
ชื่อเพลง COPTER
ไม่ชื่อเพลงใบพัด
ไม่ใช่ <laughs> โอเค อุ้ยเกาหลีเกาใจจังเลย
โอ้โห
อุ้ย
กรามสันอะ
น่ารักอ่ะเราได้เห็นน้องนิวทำอะไรใหม่ๆแล้วกีเห็นปะ
ชุดอะเนาะ
เช่นชุดเออ
พี่ซีเขาเลยออกชุดคอนี้
วันที่เคยมืดมน
ฟังอะไรก่อนดูอะไรก่อน
และเงียบเหงา
ดูรูป
โลกที่ดูกว้างใหญ่และ
อืม
<coughs>
ว่างเปล่า รู้ไหม
โอ้โห
มันน่ากลัวเท่าไร
ชอบสีผมเนี้ยชอบสีผมัเนี้ย
อุ้ยน่าร กน่ารัก
ที่มองไม่เห็นใคร จากวินาที
อุ้ยแก้
โอ้โห
ที่เธอเข้า
มัน นี่ก็ไม่
สวยไปปะ
มาโลกก็ดูสวยงาม
ฉันว่า COPTER ต้องเป็นตัวเลิศ
ในพริบตา
แบบ
T-pop สุด
ใครกัน
เออ
ที่เปลี่ยนโลกฉันไป เป็นใคร
ๆ
<coughs>
ถ้าไม่ใช่เธอ
ท่ายืนอ่ะมึง
ฟ้าที่กว้างไกลอาจน่ากลัว
แอนโพกหน่อย ทิ้งทะโอ้โ
อุ้ยดีดีดี
เกินไป
ห
ดี
ถ้าไม่มีเธอตรงนี้
นะสวยยันเงา
รู้ไหมได้เธอห่างฉันนานเท่าไร
COPTER มีคนมาจีบปะในเรื่องอะ
ดังสายลมที่หวังด
<coughs> ตัวคนลับ
เออี ไม่น่าได้พูด
ฉันไม่เคยจะกลัวแม้ทางจะไกล เพราะฉัน
อุ
โอ้โห
รู้ว่าตร้งนี้จะ
ยเป็นไงล่ะ
ชุดอะ
มีใคร ฉันยังบินไปไกลได้อีกเพราะลมใต้ปีกที่จะพาฉันไป
โอ้โห
ฉันไม่เคยจะกลัวแม้ต้องเดินทางไกล
เพลงนี้ก็เหมาะนะ
เพราะฉันรู้ไม่ว่าต้องเจออะไร
เสียงโนนิวคืออุ๊ย
ฉันจะยังมีเธอคอยคอยเป็น
ยาสาววาย ให้มันมากนะ
พี่ออฟ
แรงของใจตราบใดที่มีเธอ ฉันไม่กลัวอะไ
พอปะ
อืม
ร
COPTER Beloved
อุ้ยสวยจังอุ
อยากให้เธอร่วม้
โอ้โห
ย
ทางกันเรื่อยไป
เกิน
น่า
ไม่ต้อง
เก
รักจังเลยอ่
มีพื้น
ิน
ะ
กัน
ฉันว่า
แฟนแฟนต้องห่วงมากๆแน่ๆเลยเนี่ยอย่าง
หัวใจ คงที่
แน่
เงี้ย
จะ
แฟนรักแฟนหลงแฟนให้แหวน2
พาฉันไป
วงละ
เออ
เป็นใครล่ะถ้าไม่ใช่เธอฟ้าที่กว้างไกลอาจน่ากลัวเกิน
จะครบแล้วนะอีก 8 วง โอ้โห
ไม่เคยเห็นน้องนิวใส่อย่างนี้
ไป ถ้าไม่มีเธอตรงนี
ใส่กางเกงนี้แล้วเหมือนแบบเด็กอะ
้
3 ขวบ
รู้ไหมว่าเธอให้ฉันมาเท่าไรดังสายลมที่หวั
ก็จะ มีโลกนะ เกี่ยวไม่รู้อะ
ฉันไม่เคยจะกลัวแม้เธอจะไกล
เพลงโคตรจะน้องนิวอะ
อืมมันแบบเป็นเพลงที่ทำตามความฝันอะ
เพราะฉันรู้ว่าตรงนี้ฉันมีใคร
เหมือนหมอนอิงอะ
ฉันยังบินไปไกลได้อีกเพราะลมใต้ปีก
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ที่จะพาฉันไป ฉันไม่เคยจะกลัวแม้ต้องเดินทางไกล
แต่มันเป็นเพลงแบบของตัวละคร COPTER นะที่สื่อ
เออนั่นแหละ
เพราะฉันรู้ไม่
ถึงแบบแฟนคลับอะ
แต่มันเหมือนแบบคล้ายๆน้องนิวเหมือนกันนะ
ว่าต้องเจอ
อืม
คือแบบศิลปินที่แบบว่าเนาะ
ฉันจะยังมีเธอคอยกอดเป็นแรงของใจ
ร้องให้แฟนคลับ
ฉัน
เราอาจจะเป็นเงาแหละ
ฉันมีแบบ
ฉันไม่กลัว
นี่ไงเราเป็นเงา
โอ้ย
เพราะฉันรู้ว่าตรงนี้ฉันมีใคร ฉันยังบินไปไกลได้อีกเพราะลมใต้ปีกที่จะพาฉัน
เนี่ยฉันชอบท่อนนี้จังเลยอ่ะ คือแฟนคลับอะเป็นลมใต้ปีกให้น้องนิวได้แบบ
ไฮโน้ตไฮโน้ต
เพราะฉันรู้
โอ้
โอ้
ย
ย
ไอ้บ้า
ฉันจะยังมีเธอคอยกอดเป็นแรงของใจจากใดที่มีเธอฉัน
โอ้โหสวยมากเลย อุ้ยร้องไห้
ฉันก็รู้สึกว่าฉันจะร้องไห้ว่ะ
ไม่กลัวอะไร
อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยสวยอ่ะ แฟนชื่อซีพึก
อุ้ย ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันจะร้องไห้วะ
เพลงเศร้าไง
มันแบบ
มันโคตรสื่อถึงหนูอะ
เออ
นึกถึงวันคอนอะ คอนเดียวอะ
อืมอะไรแบบนั้นอะมันแบบ ไม่ฉันจะร้องไห้อ่ะทำไมอ่ะ
จบแล้ว จบแล้ว
ลองฟังเพลงแบบตั้งใจไหม
เออฟังอีกรอบเพลงแค่3 นาทีเองทำไมรู้สึกแบบเดียวเองวะ
เออ มันเป็นแบบมันเป็นเหมือนเพลงที่สำหรับศิลปินและแฟนคลับที่คือศิลปินก็ ฉันรู้ว่าฉันแบบไม่ว่าจะเจออะไรฉันยังมีแบบอะไรอย่างเงี้ยเออง่ายๆแบบอืมใช่มันแบบ
อยู่เพื่อใครเออ ร้องเพลงแบบให้ใครอย่างเงี้ย
งั้นฟังอีกรอบไหมไม่ได้ฟังเนื้อหาแต่แบบแต่พอฟังผ่านๆก็รู้สึกว่าโอเคมันน่าจะประมาณนี้นะสื่อๆแบบนี้
ไม่ได้ฟัง เออ เมื่อกี้ไม่ได้ฟังเพลงเลย
เออมองแต่ตรงนี้น่ารัก
แต่ฟังแต่ท่อนฮุกนะ
อืม ฉันชอบท่อนที่ร้องว่าอะไรเนี่ยฉันยังไปได้อีกยังพอลมใต้ปีกเออ
เพราะลมใต้ปีกเออ
วันที่เคยมืดมนและเงียบเหงาโลกที่ดูกว้างใหญ่และว่างเปล่า รู้ไหมมันน่ากลัวเท่าไร
อืม
เวลาที่มองไม่เห็นใคร
ต้องถ่ายแน่เลย
จากวินาทีที่เธอเข้ามาโลกก็ดูสวยงาม
ชอบทรงผมนี้อะเนาะ
งานเยอะเหมือนกันเนาะ
ในพริบตา ใครกันที่เปลี่ยนโลกฉันไป
คือมันสบายอะ
เป็นใครล่ะถ้าไม่ใช่เธอ ฟ้าที่กว้างไกลอาจน่ากลัวเกิน
อืม
เนี่ยท่อนนี้ก็ดีนะ
ไป ถ้าไม่มีเธอตรงนี้
มันก็สื่อถึงพี่ซีได้เหมือนกันนะ
รู้ไหมได้ทำให้ฉัน
คิด
ขอโทษก็เป็นสาววายอ่ะ
มึงโยงอ่ะ
สายลมที่หวังดีฉันไม่เคยจะกลัวแเธอจะไกล
หรือไม่คิด
เพราะฉันรู้ว่าตรงนี้ฉันมีใคร
ไหนเขารู้ว่าเขามีแฟนคลับอ่ะ
ฉันยังบินไปไกลได้อีกเพราะลมใต้ปีกที่จะพาฉันไปฉันไม่เคยจะกลัวแม้ต้องเดินทางไกลเพราะฉันรู้ไม่ว่าต้องเจออะไร
อืม กับแฟนคลับ
ฉันจะยังมีเธอคอยกอดเป็น
อันเนี้ยไอตัวเนี้ยคือสื่อถึงกำลังใจอ่ะเนาะ
อืม
แรงของ
แบบ
ก็เหมือนแฟนคลับอะตัวแทนแฟนคลับอะ
ใจจากใจที่มีเธอฉันไม่กลัวอะไร
แต่ถ้าฉันดูหนังฉันจะร้องไห้ปะ
เออฉันว่าฉันร้องไห้แน่เลยแค่เพลงมันก็แบบ
แต่หนังมีพี่เก่ง อีก ร้องไห้ไปอีก
อยากเห็นเธอร่วมทางกันเรื่อยไป
ชุดนี้ดีมากเลยน้องนิวมันดูไม่มีอะไรแต่มันมี
ต้องมีสักอย่าง
มันสวย
ก็แน่ใจ
อันนี้ก็สวย
คนที่จับมือพาฉันไป เป็นใครล่ะเธอไม่ใช่เธอฟ้าที่กว้างไกลอาจ
อันนี้น่ารักอะ
อันนี้เหมือนแบบเหมือนแฟนคลับที่จัด
น่ากลัวเกินไป เธอไม่มีเธอ
ไอ้นั่นให้อ่ะ
วันเกิด
ตรง
อะไรอย่างเงี้ยเออ
พวกวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
รู้ไหมว่าเธอผ่านฉันมาเท่าไรดังสายลมเปลี่ยนวัน
จัดแกลเลอรี่ให้อะไรอย่างเงี้ย
ฉันไม่เคยจะกลัวแม้เธอจะไกล เพราะฉันรู้ว่าตรงนี้ฉันมีใครฉันยังบินไปไกลได้อีกเพราะลมใต้
ถ้าหนังแบบมา
เพราะมันเป็นเสียงนุไหมวะมันแบบ
ที่จะพาฉันไป
ถ้าหนังมา
ฉันไม่เคยจะกลัวแม้ต้องเดิน
ฉันร้องไห้เลย มันต้องมีฉากเศร้าอะ
ใช่มันใช่
เพราะฉันรู้ไม่ว่าต้องเจออะไรฉันจะยังมีเธอคอยกอดเป็นแรง
GDS ทำเลยนะ
เนี่ย
ของใจจากใจที่มีเธอฉันไม่
อันเนี้ย
ดูดิ
กลัวอะไร
เนี่ยฉันจะร้องไห้ตอนซีนนุเนี้ย
อืม
ฉันยังบินไปไกลได้อีกเพราะลมใต้ปีกที่จะพาฉัน
ที่มันมีแคปชั่นในคอน วันคอนเดียว ฉันชอบไฮโน้ตนะ
อืม
เนี่ย
เมื่อกี้ฉันนึกว่าสูงแล้วนะอันนี้ไปอีก
เออ
ฉันจะยังมีเธอคอยกอดเป็นแรงของใจจากใจที่มีเธอฉันไม่กลัวอะไร
อือหือ โอ้โห สวยมาก เขาจะรู้ตัวว่าเขาสวยมากอ่ะ
เช็ดน้ำตาแบบคนสวยอะแบบเนี้ย
อืมถ้าเราเหรอ
ใบพัด
จบเร็วไปปะ
เอ้ยแต่ชื่อมันก็น่ารักเนอะแบบ
ก็แบบศิลปินชื่อ COPTER แฟนคลับชื่อใบพัด
เออแบบ เออเนาะ
ก็น่ารักนะ
โอ๊ย
ก็โอ้โห
เขากระแทกเจ็บ
ก็เหมือนในนี่ไงแบบว่า
อืม โอ๊ย
ก็อยู่ข้างกันนะก็เป็นคอปเต่อร์แล้วก็เป็นใบพัดอยู่ข้างไง
ใช อืม
ก็โอ้
ที่โปรโมทมาดูเหมือนจะแบบตลกตลกนะแต่ฉันว่ามันมีซีนซึ้งพอน้องนิวร้องเพลงเนี้ยฉันว่าแบบ
อืม มี อาจจะเป็นซีนที่แบบ ได้เป็นศิลปินแล้วสามคน
เอาแบบฝ่าฟันอะแบบฝ่าฟันอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยไหมน่าจะมีนะ
เออ พอเขาต้องแข่งกับพี่แจ็คกี้ด้วยที่เป็นศิลปินดาราอยู่แล้ว
เอออะไรแบบนี้ไหมเออ เนี่ยฉันว่ามันต้องแบบ
ฉันอาจจะมีซีนร้องไห้อ่ะพี่
เออ
ไม่แต่คืออยากรู้สุดแล้วพี่เก่งอ่ะแสดงเป็นใครนึกออกปะ เพราะเขาแสดงด้วยไง
เออ
แบบเรารู้อยู่แล้วว่าแบบนูนิวนินิว แล้วก็
อืม
อะไรนะ
ปิงปอง
ปิงปองพี่แจ็คกี้เขาเรารู้อยู่แล้วไงแต่พี่เก่งอ่ะเรายังไม่รู้
เก่ง ใช่ ยังไม่ในเพลง เด้งโพกก็ไม่มี
ก็ไม่มีพี่เก่ง
เออ
ฉันอยากรู้ว่าพี่เก่งคือใคร
เก่งก็คือพ่อครู
เอาพ่อครูมาแสดงในเรื่อง เอาคณินมาเจอพ่อครู
เอามาปราบอ่ะ
โอ๊ย
โอเคจบแล้วเพราะมาก ฉันว่ามันเป็นเพลงที่ซึ้งอ่ะซึ้งเนาะใช่เออใช่แบบยิ่ง
ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วเพราะรู้ว่าเพราะ แต่ว่าไม่ได้คิดว่าไฮโนจะขนาดนี้
ใช่ไอโน้ตแรกที่อื้ออ่ะฉันโอเคแล้วแต่อ้าเหมือนคนกรี๊ด
อืม เออ
แต่ฉันว่ามันธรรมดามากสำหรับหนูนิว
ก็ไม่สบายอ่ะอาจจะพอนี้ โอเค
พี่เจ้าสูงอีกครับป่ะ
<laughs> ขอ9ชั้น อาจจะพักก่อน
อืม โอเคจบแล้วบ๊ายบาย
บา ย